โค อันนี้ก็คือเราจุ่มมานะคะ อันนี้จะเป็นน้องคิตตี้แต่ไม่รู้จักชื่อค่ะ ฮะ อุ้ยร้อน อันนี้คือน้องข้าวปั้น คือน้องเท่าไหร่มานะ
น้องข้าวปั้นสามสิบห้าบาทสามชิ้นร้อย ใครสนใจจุ่มได้นะ
จุ่มได้เลยที่จุ่มที่โรงพยาบาลเพราะว่าเพิ่งไปโรงพยาบาลมานะคะ นี่พอถ้าเราแกะออกมามันจะอยู่ในถุงซอแบบนี้เป็นรูแสง อันนี้ก็เหมือนกันนะคะ รู้ไหมว่าเราจุ่มอันไหนก่อนอยากรู้ไหมเราจุ่มอันนี้ก่อนนี่ คือน้องหน้าน้องก็ น้องเป็นลายเจ้าพี่ชาย ที่อยู่ทีมสีม่วงค่ะ คือลายคิตตี้อยู่ทีมเมโลดี้ อันนี้คือข้าวปั้น อยู่ทีมฮัทด็อก นี่นะคะถุงน้อง มาดูใกล้ๆเลยอ่านว่า เค อ่านว่าอะไรนะ ยูเค
เคโอ เค โอ
เค โอ ค่ะ เราแกะแล้วเดี๋ยวเราจะพาไปแกะลาบูบูที่เราทำเองอยู่ที่ อยู่ที่อะไรนะที่บ้าน อันนี้ อันนี้คือเราอะจุ่มมาแบบหลับตาแต่สอง นี่ค่ะคือน้องจุ่มกิ๊บโอ้ไม่ใช่ นะคะ น้องต้องโชว์ที่โต๊ะได้ไหม ตรงมาตรงโชว์ที่โต๊ะแล้วก็ ตั้งหันหน้ามาหาเลย อันนี้หันหน้านะ เจ้าหญิงค่ะ ข้าวปั้น คือน้ำพวกนี้มันน่ารักกว่า คืออันนี้มันใส อันนี้ก็สดใสเนี่ยมันเงาแบบ มาเดี๋ยวมาพาหนูมาซื้ออีกได้ไหม
ไม่ได้ค่ะเดี๋ยวมาสั่งจากสำเพ็งให้ เอามาขายด้วยลูก
อย่าเราจะซื้อจากซ้ำซ้ำเพลง ขอซ่อมหน่อย
เดี๋ยวทำให้
กินหน่อย
อันไหน
นี่
ไม่ได้
นี่นะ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  ข้าวมันเนื้อไก่เอา
ไม่เป็นไรกินได้เลย
จริงๆเราไม่ถึงแต่มากินเล่นเฉยๆ
อ่ะ เออกินเล่นๆได้ลูก
อร่อยเฮ้ย
อร่อยไหม
แม่ผิวหนูไม่เริ่มดำแล้วเนี่ยเดี๋ยวก่อนอ่ะมันหายแล้วเหรอ
หายแล้วค่ะ ใช่ค่ะหนูทาน้ำมันออยล์ทุกวันหนูทาว่านหางไงลูก
อ๋อแล้วตอนนี้มันก็เริ่มโลกแล้วแต่ตอนที่หนูหลับมันลอกหายหมดเลยเหรอ
ใช่
ผิวขาวเลย มาอันนี้ใสกว่าเดิมอีก ใช่ไหมมะ
ใช่ค่ะก็เดิม
เย่คนแพ้ขึ้น ทุกคนค่ะเราจะมาเก็บหนึ่งกล่อง อร่อยมากเลยนะ
อร่อยอร่อย อันนี้ของพี่แต่ไม่เปิดเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์
ถ้า ถ้าเราจะซื้อที่ร้านอ่ะ
อันนี้เซอร์ไพรส์อันนี้ยังไม่เปิดนะ ไว้หล่น
แม่อันนี้เราไม่ได้ซื้อมาจุ่ม แบ่งกันเล่นได้ใช่ไหมมะเฮ้ยสั่งแล้วแบ่งกาแฟด้วย
ไว้
กล่องนี้ ไม่จุ่มไปจุ่มที่บ้าน
อืม
โอ้โหซื้อมาห้าจุ่มเลย
หกจุ่มค่ะซองด้วยไงซองหนูไง
มามามาหนึ่งหนึ่งสองสามสี่ห้าหก ถ้าเราอยากชมร้านไหนต้องพูดดังๆว่าอร่อยมากแบบนี้เลย
อ่า ใช่
เขาก็จะดีใจเหรอ
ความชื่นชมการชมคนอื่นคือสิ่งที่ดีลูก ห้ามตำหนิคนอื่น อย่าว่าคนอื่นรู้ไหมคะ
พูดดังๆว่าอร่อยมากยังไม่ได้เหรอ
ถ้าอันไหนมันไม่ดีถ้าพูดออกมาแล้วมันไม่ดีก็ไม่ต้องพูดรู้ไหมคะ
อร่อย
อร่อยไหม
เจ็บคอ
หึ
เจ็บคอ
หึ
เจ็บคอ
เจ็บคอ
เป็นไฟเจ็บคอ
อืมกินน้ำเถอะ วันหลังเจ็บคอหาน้ำกินเลยลูกไม่ต้องคิดพูดอะไร ดีขึ้นไหม
อร่อย
อร่อยอ่ะ
อร่อยมากเลย
อร่อยมากมากเลย
หวานเจี๊ยบเลย
หวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบ
เมื่อกี้คือหิวเมื่อกี้คือของชอบ จะไปหาคนกินข้าวเยอะ เป็นกามขึ้น แล้วแล้ว จริง ไม่อยากจุ่มออกมาเลยค่ะ ไฟเหมือนน่าสงสารจริงเลยค่ะมีไฟเนี่ย
อ้าวทำไมไฟเป็นอย่างนั้นอ่ะ
แล้วก็ไฟจากตรงนี้ไงมะ เนี่ยมันก็เป็นแบบนี้
ไฟตรง หรืออย่างอื่น
ก็มะ